สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมจะพามาอัปเดตปูผมครับ ตอนกลางคืน ตอนนี้มันออกหากินครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม โอ้มันเล่นน้ำเยอะเลยครับ อยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำเยอะเลย เดี๋ยวผมจะเอาอาหารตาย ไฟ สายตก ใส่ไฟสายก่อน เดี๋ยวผมจะเอาอาหารเอา ข้าวใส่ พรุ่งนี้ค่อยเก็บ เป็นข้าว สุก ใส่ให้มันกินข้าวตอนกลางคืน ตอนนี้ก็มีอยู่26ตัวครับ กดลงข้างล่าง รูลงข้างล่าง ให้ดูในนี้มีไหม ในนี้ก็มีครับ ตอนนี้กำลังเล่นน้ำ ผมเอาข้าวให้มันกินครับข้าวสุก ข้าวเหนียว มันกินอยู่นะ ต้องเอาใส่น้ำให้มันกินอยู่ข้างบนมันไม่กินครับ เอาขนมใส่ เดี๋ยวเรา เปลี่ยนน้ำให้บ่อยเอา เดี๋ยวมันลงไปกินน้ำ แช่ไว้ ตัวใหญ่มากครับตอนนี้มันกินข้าวผมว่าข้าวให้มันกินกับขนม มะละกอ ตัวแม่ไม่เยอะครับมีแต่ตัวผู้ เดี๋ยวตัวนี้ดูดิ ตัวนี้ตัวแม่หรือตัวผู้ อันนี้เป็นตัว แม่ครับถ้าจะผสมพันธุ์แล้วครับแง้มๆดูสะดือมันออกนิดๆครับ มันแง้มออกมานิดเดียว เดี๋ยวถ้าจะเป็นตัวละ พอมันออกมาเป็นตัวแล้วท่านผู้ชมโอ้ยปลามีปลา ผมมาปล่อยไว้ตรงนี้มันไม่ตาย อ๋อ ปลาไม่ตาย ปลาตัวนี้ไม่ตายแต่ผมจะไปปล่อย ผมนึกว่าปลาตาย เดี๋ยว ผมดูปลามันใกล้จะตายแต่ผมก็มาปล่อยตรงนี้แล้วมันไม่ตายครับ เดี๋ยวผมจะไปปล่อยไว้ด้วยกันกับปลา หมอเทศผม โอ้ยตรงไหนจับไม่ได้ จับไม่ได้จับไม่ได้ อันนี้เป็นปลาขาว ไหน มันกลัวปู ปูผมหาทาง ขึ้นมันจะออก มันรู้จะออกนะครับ อยู่ข้างล่างนี่ก็มี เยอะแยะเลยครับ ปลาผมไปไหน เจ้าปลาไปปล่อย ไม่เห็นเลย อยู่ไหนไม่รู้ ผมว่ามันจะตายไม่ตายครับ เดี๋ยวปลาไปปล่อยก่อน มันอยู่ตรงนี้ กลางคืนมันจะออกหากินมันจะเที่ยวครับออกเที่ยว ตรงนั้นออกได้ไหมเนี่ยมันเข้าไปแล้วเนี่ย อยู่ข้างในครับในรูครับ มันจะออกมาได้ไหมนี่ เดี๋ยวผมจะหาทาง เอาหินไปปิดรูปลาลงก่อน เดี๋ยวผมจะพามาดูกุ้งผม เดี๋ยวนะ ผมว่าปูอะไรอยู่ไหนนั่น เนี่ยลงไป ลงไปมันออกไม่ได้นะเนี่ย ตรงไหนเนี่ย ต้องเอาอะไร ออกไม่ได้ก็ตาย อยู่ข้างใน โอ้ไม่ได้เอาดินถม ลงไปเยอะหรือยังจะได้ขุดเอาแล้วเนี่ย ตัวหรือสองตัวไม่รู้ รับรองว่ามันขึ้นไม่ได้ครับเป็นกระเบื้อง ดูเจาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเรามาขุด ลงไปแล้วมันออกไม่ได้ ส่วนมากมันจะอยู่ในน้ำครับ เพศผู้เพศเมีย ให้ดูตัวใหญ่ๆนี่เนี่ย เพศเมียหรือเพศผู้ ตัวเมียหรือตัวผู้ โอ้นี่ตัวผู้ครับ ตัวใหญ่นี่ตัวผู้ ดูปูนี่ ปูนี่ก็เป็นตัวผู้ ส่วนมากตัวผู้เยอะครับ ตัวผู้เยอะมาก ดูตัวนี้แข็งแรงดีนะปู มันจะตัวผู้นะมันลงข้างในนะ มันลงอยู่ใต้ที่ผมนี่ครับ ต้องดูทุกวันครับเช้าเย็นเช้าเย็น พฤติกรรมมัน แบบไหนแบบไหนมันจะไปอยู่แบบไหน เราต้องดูครับ ปูตัวนี้ เดี๋ยวจะเอาหิน เอามันออกมาแล้วก็หินอุดไว้ ปิดไว้ ดูกุ้งครับ กุ้งผมก็มาปล่อยครับ ปล่อยเยอะเลย ปลาตัวเมื่อกี้นี่ เห็นกุ้งไหม กุ้งผมเยอะเลยครับมีแต่กุ้งไม่ไข่ ไข่ไข่ทั้งนั้นครับกุ้ง ผมเอาผักตบชวามา ใส่ เยอะเลย จะปล่อยให้เป็นธรรมชาติครับผมเอาลำให้มันกิน มันอยู่ไหนนี่ตัวใหญ่เลย เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่มาก ผมเอาลำกับอาหารปลาดุกให้มันกิน ดูฝั่งนี้โอ้ยหอย ดูหอยผมครับ หอยผมใหญ่มากหอยจูบผมเอามาปล่อยสอง ตัวอยู่นี่ กุ้งผมครับ ดูท้องมันแก่แล้วนะมันจะสลัดลูกแล้ว ไข่เต็มท้องเลย มีแต่กุ้งไข่ครับผมมาปล่อยนี่จะ30ไม่ได้ มีแต่กุ้งไข่ทั้งนั้น เห็นไหมเห็นไข่ไหมครับตัวสีเขียว ไข่ทั้งนั้นนะครับ มีปลาหมอเทศ2ตัวครับอยู่ในนี้ ปลาหมอเทศตัวใหญ่มาก กุ้งผมเยอะเลยถ้าจะรอด ถ้าเป็นอย่างนี้รอดแน่นอนครับ ไม่ตายสักตัวครับ ผมปล่อย น่าจะรอดหมด เพราะว่ามีต้น เนี่ย ต้นผักตบชวาเดี๋ยวผมจะเอามาอีก เดี๋ยวจะไปเอามาอีกสักต้น ตัวเล็กก็มีครับกุ้ง ผมเอาอาหารแล้วก็อาหารปลาดุก กับลำให้มันกิน กุ้งผม รอดครับรอดตายอย่างนี้รอดตายแน่นอน ไปปี้มาทำไมวะ ฮะไปไปลงไป ไปขึ้นบ้านขึ้นบ้าน ครับสำหรับ คลิปอัปเดตปูนาของผม โอ้ยเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อัปเดตให้ดูใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ